กะยังอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นไปเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ค่ะ เปิดกำแพงสู่สังคม Prison Product Fair สองพันยี่สิบห้า วสันค่ะ ชม ชิม ช็อป ผลผลิตคนดีวสันว่าค่ะ นายสนันพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการ ผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ค่ะ เปิดกำแพงสังคมสู่ Prison Product Fair สองพันยี่สิบห้า ชม ชิม ช็อป ผลิตผลคนดี
อ่า
บางหางเนี้ยว่าสลับกันขออภัยผลิตผลคนดีเนาะค่ะอยู่ที่บริเวณนาสารักนาเลื่อนจำจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนี่แหละไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
ครับ อืม กิจกรรมก็มีหลากหลายครับบ่ว่าสิเป็นการแสดงของผู้ก้าวพลาดอ่าถึงการแสดงประกอบดนตรี ศิลปะวาดภาพเหมือน และก็การเดินแฟชั่นโชว์ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าไทยประยุกต์ และก็ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์และก็บริการภายใต้แบรนด์ผลิตผลคนดี หับเผยบายเรือนจำกาฬสินธุ์ครับ มีเทิงเฟอร์นิเจอร์ไม้หลายชนิด งานปูน งานจักสาน งานปักเย็บผ้ารวมไปถึงอาหารเครื่องดื่มขนมเบเกอรี่ครับ
ค่ะ
บริการล้างรถและก็บริการเสริมสวย เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ซึ่งเป็นการแสดงผลงานจากการฝึกทักษะวิชาชีพของผู้ต้องขังครับ
การจัดงานเทื่อนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจกรมราชทัณฑ์ในการแก้ไขและก็พัฒนาพฤติพฤตินิสัยของผู้ต้องขังเนาะค่ะสามารถกลับโตเป็นคนดีของสังคมโดยมุ่งเน้นการสร้างงานและก็อาชีพระหว่างถูกคุมขังค่ะให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับนี่ไปประกอบอาชีพสุจริตเกิดทักษะวิชาชีพซึ่งเป็นกุญแจในการไขประตูสู่ชีวิตใหม่
อ่า อืม
สามารถสร้างอาชีพเลี้ยงเจ้าของและก็ครอบครัวได้ภายหลังการพ้นโทษออกไปอย่างปกติสุขเนาะค่ะโดยสิบ่หวนคืนกลับไปกระทำความผิดซ้ำนะคะภายใต้นโยบายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์นี่แหละค่ะรวมพลังขับเคลื่อนแปดมิติยกกำลังสองสร้างคนดีคืนสังคมว่าซั่นว่างานนี้กับมุงสร้างการยอมรับล่ะค่ะโดยให้โอกาสนะคะกับผู้ที่ก้าวพลาดว่าสันเถาะพลาดไปแล้วขออภัยให้โอกาสในเด้อนะคะพร้อมเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพฝีมือจากผู้ต้องขังในราคาที่พิเศษเลยค่ะซึ่งรายได้เนาะค่ะจากการจำหน่ายกาสีเอาไปจ่ายเป็นปันผลนะคะคืนให้กับผู้ต้องขังที่มีเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการฝึกวิชาชีพเจ้าของนี่ล่ะเพราะว่าออกมาแล้วก็ต้องมีทุนหมุนเวียนเด้
อืม ครับ
มีรายได้ผู้ใดเป็นผลผลิตของผู้ใดก็สิมีซื้อคือจังคล้ายๆสหกรณ์นี่ล่ะค่ะเพิ่นสิมีบัญชี
อืม
checklist ของเพิ่นไว้เด้
ครับ
นะคะเอา